ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้ย้ายงานมาจากแถว อำเภอพรมแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่วัดพิกุลทองนะครับ ความสูงก็ประมาณ แผ่นพื้น แผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเรากำลัง ค่อยๆไล่เกรดลงไปครับ เดี๋ยวมารอรอชมตอนต่อไปครับ เราก็มาต่อเลยนะครับ จุดใส่ของเรา ถอยลงไปสลึกเลยครับ ว้าหมดแล้วลงเลย ทางเข้ามายากครับ ตรงนี้ เป็นสวนครับ เราได้ย้ายที่มา ตรง วัดทางวัดพิกุลแล้วนะครับ ย้ายมา ทางเส้นมาท่าท่าช้างนะครับ ผ่านมาไปท่าช้างนะครับ มาแล้ว ไอติมนะจ๊ะ ไอติมนะจ๊ะ ดูคันนี้จะกล้าลงไปหรือเปล่าข้างล่าง โอ้ ซ้ายซ้าย อ้าวอ้าวยุบยุบ อ้าวยกเลย ได้อยู่ไม่เป็นไรครับงั้นก็เดินหน้าถอยตรงก็แล้วได้ ดำเลยดำเลย เร่งดิเร่งดิ เออ สุดเลย
จักรยานเด้
เอา นั่น
ได้ มันจะไปไหมน่ะ
เอาลงก่อนถอยหลังถอยหลัง
พอยังไงอ่ะ
ติมนะจ๊ะ เอามาเลยมาเลย ขึ้นเลยห่างห่าง ไอติมนะจ๊ะ อ้าวลงแล้วเอ้ย พวงมาลัยใหม่นี่หว่าเนี่ย รูปหัวใจด้วย
ยอดเลยอ่ะวันท้ายไง
พกเมียมาด้วยไหมวันนี้
หมดแล้วพี่หมดแล้วดินหมดไป
ฮะไม่หมดเลยดิ เดินหน้าขึ้นมามาดับนี่เลย เอายก โอ้ยากยากวะ เดี๋ยวรอชมข้างหน้าครับฮะ ไม่ต้องเสียแล้ว ยกเลยยกเลย เอา ตอนนี้เราก็ได้ ทำทาง ลงมานะครับ ทำทางลงมาทางตีนตะขาบนะครับลงมา แต่วันนี้เป็นป่านะครับ แล้วก็ทำตามตีนตะขาบลงมาเดี๋ยวเราก็จะถมอัดข้างกำแพงนะครับอันนี้ทำทางให้รถเลี้ยวนะครับ หักเอาหน้าเดินหน้ามานี่แล้วก็ถอยตูดไปนู่นครับแย่ตูดไปนู่นจะไม่ต้องถอยยาวครับ มาแล้วผู้ใหญ่เอก เราก็จะไล่ตรงนี้นะครับเนี่ย กบล่องไปเรื่อยๆสองฝั่งครับล่องนี้กับล่องนี้สองฝั่งสองล่องไปนู่นเลยยับยาวไปข้างหลังเลย เดี๋ยวเราทำบริเวณแถวนี้ครับให้รถวิ่งลงมากลับได้ครับเพราะมีต้นขนุนสองข้างนะครับเนี่ย หกล้อเขาจะ ไปสะกิดเรื่อยครับ เดี๋ยวต้นขนุน กับเด่นกระดอน ถอยมาเลยถอยมาเลยโอ้ยยังหยกหนาอยู่ <laughs> กลัวอะไรโอ้ย ครับเดี๋ยวเอาขยายนี่ไปหน่อยก่อนเวลาเผื่ออะไรเขาจะได้อันนี้ได้ครับ อาจารย์บอกว่ากลับหน้าได้ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวใจเย็นครับ เอาเอา ว้า ดำดำโผล่หน้าออกมาแล้ว โผล่ปลาล่อปลาหนูจะออกรูแท้ เอาดับ โอ้ยตายตาย อืม ตอนนี้เราก็มาอยู่นาครับ กำลังลอกหน้านาครับตอนนี้แมคโครกำลังลอกหน้านาอยู่ครับ เราก็ลอกได้เยอะครับ มานานเติมแล้ว ฝั่งทางนู้นตักมาแล้วครับลอกมาแล้วเท่ากันหมดเลยครับ เนียบ นามันดอนนะครับ ตักออกให้ลุ่ม ไม่งั้นทำนาไม่ได้ครับ แล้วน้ำไหลออกด้านข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็อันนี้เราพักเที่ยงครับ กินข้าวเสร็จ แล้วผมก็จะไปหน้างานกับรถคันนี้นะครับ โอ้โหฝุ่น ฟุ้งเลย โอ้โหดูฝุ่นครับโอ้โหท่วมรถเลย อ้าว นึกว่าตักเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้างานครับไปต่อที่หน้างานเลยครับ ยังไม่พอ ไม่โคให้สัญญาณแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่หน้างานเลยนะครับ โอ้ฝุ่นเข้ารถหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่หน้างานเลยเดี๋ยวขึ้นกับผู้ใหญ่อีกไป แมคโครบีบแต่ไล่สองเที่ยวแล้ว โอ้จากอะไรบ้างวะเต็มเอา แต่งคาร์ดใหม่แรงกว่าเดิม เดี๋ยวไป ต่อกันที่หน้างานเลยนะครับ เราก็มาต่อที่หน้างานนะครับเรามาถึงหน้างานแล้ว เอาดำเลยเหรอโอ้โห ยังถอยไม่สุดเลยครับ อยู่ระยะห่างเลยไหม ดำก่อนนะผู้ใหญ่เอกโอ้ เมื่อกี้เรายังอยู่ที่แมคโครอยู่นะครับเรามาถึงหน้างานแล้ว ตบท้ายก็ดินยังไม่ติดเลยตบอย่างเนี้ย เดี๋ยวรอชมคันหน้าครับ มาต่อกันที่ลุงล้อใหญ่ครับ ตัวแรงครับตัวแรงคันนี้ มาตรงมาเลยลุงตรงมาเลย โอ้ โอ้ สุดสุดจัด ฝนก็เริ่มตกแล้วครับทีนี้ ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้ว ตามด้วยปลาสักครับ เอา เอาเอาให้ดังเอาโอ้โหถ้าไม่ดังไม่ยอมครับลุงครับ ต้องให้ดังเปิ้งก่อนปลาท้าย ไม่งั้นลุงไม่ยอม ที่เมื่อวานที่เรา งานด่วนนะครับ นี่แหละเรางานด่วนเราก็มา ย้ายที่มาตรงวัดพิกุลนี่แหละครับ ถึงทำให้ตรงนู้น อ้าว ก็หน่อยเถอะ อหย่างนะบาด ผมไม่สายโหดครับอันนี้ โอ้ อ้าไหนไหม โหดครับสุดจัดด้วย ดูคนขับดิครับ โอ้มองไม่เห็นไม่เปิดกระจกเว้ย ไปแล้ว เออ แล้วก็บอกไปเกียร์ทางลืมแล้วไปเกียร์ทางให้เขาก่อน เดี๋ยวมาต่อกันหน้าครับ ด้านตรงด้านข้างนี่อาจารย์ก็เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ผมมายันข้างตรงต้นกล้วยนะครับ แนวต้นกล้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้ว ตอนแรกจะไม่ถึงนี่นะครับ เปลี่ยนมาเอาแนวต้นกล้วยแล้วครับ ทีนี้ยาวไปนู่นนะครับ ตอนแรกจะถมแค่หน้าร่องนั้นครับ ทีนี้กว้างแล้วทีนี้ ตอนแรกจะถมแค่ตรงร่องน้ำตรงนี้ครับ ทีนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว ไปร่องนู้นเลยครับ ถึงร่องนู้น เดี๋ยวมา รอชมคันหน้าครับ